สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี EP 2เด้อค่ะ ของวันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่9แม่นบ่
เออวันที่9
ของวันที่9เมษายนค่ะ เอา EP 2มันเฮ็ดระโงกบาวสวีทบา
เห็ดละ
ไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะเฮ็ดระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง ดอกแหลกแหงมัน
หมานะ มันเฮ็ดละโงกเนาะ
เมียนต่อไปก็สิพอหมู่ใหญ่พุ่นได้บัดนี้
ป้านี่ของเขาเหรอครับพี่น้อง
เฮ็ดหลังเขียวพี่น้องเฮ็ดหลังเขียว
เออหลังเขียว
งามบอกแล้วว่าชิว
นุ่งอันนี้ก็
ส
วัสดีค่ะ
พูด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 
สวัสดี
เอาเฮ็ดขาวก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
อีหยัง
มันหมาเด้อ
มันไปต่างคนกับต่างแตกแยกแหละพี่น้องเพราะว่ามันเหรอเดี๋ยวพี่น้องดอกนึงค่ะข้างล่างมีเห็ดผึ่งผึ่งขมบ่
เขียวอีก
ขมดอกใหญ่ๆสองดอกเลยนะ
เฮ้ย
มันได้หัวโผล่อยู่นะ
ได้บ่บ่ได้
เขียวค่ะพี่น้องอีกหนึ่งดอก
EP 2จะหมานไหมพี่น้อง
มีสามคาดว่าน่าจะได้สอง
เสียไปหนึ่งโอ้ย
นี่ดอกนี้งามเอาออกปะ ลังแหล่ค่ะ
ไป
ลังแหล่
นี่นังแร่แร่ๆหมดเลย
นี่งามดี
เฮ้ยเพิ่งขี้ดินกัน
นั่นเอ้ยนี่นี่แม่เฮ้ยนี่งามๆเอา
มือเด้อ
อย่าเด้
งามเด้
พี่แหละ
อย่าเด้เอ้ย
ใส่เห็ดเท่าอยู่ใส่
เกียร์หยังล่ะ
ค่อนทางหนานี่มาหาอหย่างเกาะ
โอ้ย
ใส่เห็ดเท่าอยู่ใส่
โอ้ยมา
ค่ะ
ดีมากหมาน
สวยๆดุด
นี่
หมอนเอ้าหมอนเอ้า
ได้เครื่องตาแล้วนี่
หวานค่ะพี่น้องสวยๆเลย
เห็ดเพิงหวานบ่แม่นเวิ้งเห็ดนาแล
หลังแหล่ค่ะพี่น้อง
มันเหยียบเลย
หลังแหล่หน้าแหล่สะสมไปทีละนิดละหน่อย
ต้นหมากก็สิไปเฮ็ดหมู่นี่แหละ
แมนผุนเป็นเวิงอยู่
โอ้ยระเบิดระเบิดใบตาดเลย
ระเบิดไปตก
อุ้ยตัวนี้มันบ่ได้
เอาตัวใดมัน
แข็ง
พี่ดองนึงอยู่พี่
นี่นะ
นี่นี่
ไม่ได้ เฮ้ย
นี่ไต่ใบใหม่หน่อยๆนะ เออนั่นละ
ไปกวนไส้เขาก่อน
ผีทั้งผีก็มี
เฮ้ย
ไอ้ตุ่มเขียวให้เบิ้งเอาออกเบิ้ง
เอา
เอา
ตัด
แดงบ่
นั่น
จะเป็นมะคูไก่เนาะ
โอ้ ย
พุ่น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 
เฮ้ย
เห็นบ่ เห็นยัง
ยัง
นั่นแหละเออ
อุ่น
นี่ นั่น
นี่ดิเอา จุ่มแข็ง
เอ้ามันจุ่ม เออ นี่มาไก่เนาะ
เย็บน้ำกรดนั่นแหละ
นี่มาไก่เนาะ เอาเลย เก็บเลยเก็บไปเรื่อยๆ ตุ่มก็มีเนาะ
เมียน
โอ้ฟังต้นใหม่
โอ
อ๋อ้สุดยอดสาวกนิกาหมานอีกแล้ว
ยพี่น้อง โอ้ย หมานอีกแล้วอีบอย่า โอ้ย
ใหญ่ๆเลย
เอาดิ
เอาดีๆเด้
โอ้ย
เดี๋ยวถาบาวีดก่อน
เอา เอา
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยว
นี่มันหมานะพอเก็บ ผ้าเก็บสีแป้วสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองก็มี นี่
หมาแล้ว
สีเหลืองอีกสองพุ่น
นี่ นี่พี่น้องงามๆอีกแล
งามอีกแล้้
ว
ว
หมานหมานหมาน
นี่
เฮ้ยอุ้ยขาแฝดเนาะ เลยค่ะพี่น้องอันนี้ดอกงามเลย ดอกแบบสวยๆเลยค่ะ เขียวค่ะพี่น้อง เริ่มมันละ
เริ่มได้ขึ้น
มาดอกแบบงามเลย
งาม
ผมค่ะพี่น้องดอกงามๆโอ้ขาใหญ่เนาะ
เออใหญ่ๆเนาะ
ให้ลังเหล่ค่ะพี่น้องงามเลยนี่ ดอกนึงมาชีวิตเก็บ ลังเหล่ค่ะพี่น้อง ดอกก็ใหญ่เป็นได ค่ะให้ลังเหล่ค่ะ ให้ข้าวแป้งค่ะพี่น้อง ลังเขียวค่ะพี่น้อง พี่น้องดอกงามๆค่ะ
ดอกใหญ่ๆอวบๆเต็มตาบ่ล่ะ
เห็ดขมค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆทางหลังมีอีกดอกนึง ดอกนึงค่ะพี่น้อง
เห็ดขม
เห็ดขม
รวมสารพัดเห็ดพี่น้องมื้อนี้
ค่ะพี่น้อง ขมดงก็สิเป็นสีดำนะคะขมยูคาสิเป็นสีแหล่ ขาวพี่น้องเห็ดข้าวแป้งค่ะ
ไหนไหนไหน อุ้ย ขาวงามๆเลย
เก็บ เอาตัวนี้ใส่น้ำ ข้าวแป้งมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มันตุ่มหนึ่ง
แข็ง
หมองเดียวกันนั่นแหละ
หน่อยเอาอยู่บ่
นี่ กำลังเสียบเลยนะ
จากตีน เห็นบ่
เดี๋ยว ดอกนึงค่ะ เก็บยาวๆเลยค่ะ บ่ได้ซ่องไก่เด้อค่ะพี่น้อง
ขาว
มันหมุน
ขาวล้วนๆ
เห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดขาวแป้งค่ะ ออกเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง หมู่งามๆ กำลังขึ้นใหม่
งามคัก
แข็งดีค่ะ
เห็ดขาว เห็ดอื่นไปไหนหมดจ๊ะ
ไม่รู้ นี่นี่
เฮ้ย
อันนึงฝั่ง แต่ไปใหม่เพิ่ง
ตัวนี้ไข่มัน
เออ หลุดมือตกยังบ่แตกเนาะ เอาติล่ะ
เอา
งามส่ำใด เห็ด
เห็ดเขียว หลังเขียวอีกแล้ว งามๆอีกแล้ว
พี่น้อง ตั้งเจียนเทินอยู่ค่ะ มันขายาวค่ะ ขมดอกงามๆค่ะพี่น้อง นี่ สวยๆเลย ลังแหล่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง กลางทางเลยบ่มีไผสนใจ
มาหม่องเคยได้
น้อง สิ่งที่ตามหา
งาม
เห็ดไข่ขาวค่ะ นี่ อุ้ย ขา
ขา
นี่ หอม
หอมมันก็
เห็ดไข่ขาวไง โอ้ย แต่เสียดายเบิ่ง เอาได้บ่นี่
เดี๋ยวมันก่อน
มึง
ได้อยู่
เห็ดไข่ขาวค่ะ อุ้ย เอา ตัดเอาเสือเพิ่นออก เอาที เอาได้ มันได้บ่
ได้อยู่ ปนได้อยู่
โอ้ย หอม
ปนได้บ่ โอ้ เอาไว้ดีกว่า
เออ เอาไว้ดีกว่า บัดนี้ตัวนี้เด้อพี่น้อง พระเอกเลย
หอม
ด ปัดปัดปัดเดี๋ยวอย่าเพิ่ม นี่สวยไหมคะ
นี่
เห็ดไข่ขาวอุ้ย
อุ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง
นี่ขี้เกียจกะมามือนี่ฮ่า เฮ้ย เห็ดไข่
โอ้บ่เมียนหลุมหลบ
โอ้ยกระหลุมไงป่านั่น
ระเบิด มันมีหลายหลุมตัว
มันมีหลายหลุม
นี่เหี้ยอู้ขา
เออเดี๋ยวเฮ็ดไปปนให้ บ่าวชีวิตโอ้
น้องแซนวิช
ให้อาแซนด์วิชล่ะ <laughs>
น้องแซนวิชน้องแซนวิช
เอาพี่น้อง
นี่
หันกลับมาอีกที่ผู้ลังคนเต็มตาล่ะค่ะนี่
บ่เต็มเลย เก็บเอาเก็บเอาเนาะ
<laughs>
บ่มาพอเถื่อ
แล้วก็นี่ก็ยางลงไปพูน
อุ้ย
สาวเจย
นี่
ใกล้เห็ด
คนยุ้มไว้ยุ้มหัวไว้ที่นี่
ยุ้มไหวบ่ ยุ้มหัวขาดบ่ ขาวพี่น้องมันบิน
ดินหยังมันถ่าด้น อุ้ยถ่าจ้วกันมาซากว่านี่หมด
ดอกนึงพี่น้องตูมให้เขาแปลงงามงามงาม
เดี๋ยวว่าดัง ตัว เขาบางนึงว่าเฮ็ดโพ่นจุ่มเฮ็ดไข่ จุ่มขับแป้งตัวดัง
นี่ของแท้และแน่นอนเห็ดระโงกขาวค่ะพี่น้องเอา
ยิงยิงยิง
เลย <laughs> มาอีกแล้วนั่น
อีกแล้ว
ดอกนั่นคารถด้านนั่น
เออ
นี่
นี่
สวดโพโลอยู่เวทีเดียวบ่เห็นหอมูเห็ดขมค่ะ
นี่
เห็ดขมลักออกเสย
อุ้ยนั่น
หอบเอาหอบเอา
ฮบฮบ เอาถุงเอาถุง
นี่ จ้ะพี่น้อง เห็ดขม
อุ้ยนี่
เก็บโอ้ยสอง
สอง เอาแล้ว
ค่ะพี่น้อง เอาเก็บเก็บเก็บใส่ถุงก่อนค่อยไปใส่กระตาเฮา
อุ้ยนี่สองนึง ดอกงามอยู่
ดอกงาม
กำลังออก แต่ขันหาในหมองจังสีมันต้องซองแห้งเลยเนาะ อยู่ในหลุมเป็นตาบเลย
ตาบเลยตัวนี้อุ้ย นี่
ให้เบิ่ง จุ่มนึง มันโซะละติตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ได้อยู่
คุณอันนึง เห็ดเผิงขมเด้อพี่น้องมาในช่วงนี้ใส่ต้นกะทิน่าลงค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ชมพูส้มส้ม
เห็ดกะทิน่าลงกะสิบ่ใหญ่ส่ำเห็ดยูคาเด้อพี่น้อง
ชมพูส้มส้ม
เก็บเห็ดขมเด้อพี่น้องมัน ปีกม่วง เปลี่ยนบรรยากาศ
เก็บเอาเก็บเอาบาวสุวีเก็บเอา นั่งทาล่ะ
มันก็ลายอยู่เด้อ
ทางผุนกระตาหลายเลย
ฝากไว้
งามๆอีกแล้วพี่น้อง คือสิหล่นตาละค่ะ
แม่น
สุดนี่หล่น
ตัวนี้เก็บเห็ดขมเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดขม
ใส่ถุง แต่กระตานั่นก็เกือบเต็มแล้ว
กระตานั่นก็เต็ม เต็ม ม่วงงามๆ ถ่ายอีกแล้วพี่น้อง
เก็บเห็ดขมแล้วก็มาเลาะข้างๆรถพี่น้อง สิกลับบ้านแล้ว
โอ้ย หมานตอนท้ายอีกแล้ว อย่าเพิ่ม
นี่ เอ้า
เห็ดระโงกขาวงามๆเลยค่ะ เอ้า เราไปเรามากับพ่อ
ของข้างรถนี่แหละ
เออ
นี่
สวย